งานแรกของมีจัง เรื่องโยริโกะ ซูซูอิ รูปอากิโกะ ฮายาชิ
มีบางคนบอกว่า
ตุ๊กตา โอ้ตุ๊กตามี
ตุ๊กตามีจังไปซื้อนม
กับตุ๊กตา
วันหนึ่ง แม่บอกว่า มิจัง ไปซื้อของให้แม่ได้ไหมลูก ไปคนเดียวนะ ไปคนเดียวหรือคะ มิจังกระโดดตัวลอยด้วยความตกใจ เพราะมิจังยังไม่เคยออกจากบ้านไปไหนคนเดียวมาก่อนเลย แม่อยากได้นมให้น้อง แต่ตอนนี้แม่กำลังยุ่ง ออกไปซื้อคนเดียวได้ไหม ได้ค่ะ ก็มิจังอายุตั้งห้าขวบแล้วนะคะ
เราฟังบุ
มีจังอะไร อยู่
เราฟังบุหรี่ไหม
ห้า
มิจังสัญญากับแม่ไว้สองข้อว่าจะระวังรถและจะไม่ลืมเงิน
ตังทอง
จะไม่ลืมเงินทอน มิจังรับเงินจากแม่สองเหรียญแล้วออกจากบ้านไป มือกำเหรียญเอาไว้แน่น
โอ้ยนี่จังเดินไป เดินไหม เดินไป
มิจังเดินร้องเพลงปลอบใจตัวเองไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง พอหันไปเห็นจักรยานพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว มิจังสะดุ้งเฮือก รีบเบียดตัวรีบติดกับกำแพง แล้วรถจักรยานก็แล่นชิวผ่านไปเหมือนสายลม
พวกเก่งยัง
เดินต่อไปอีกนิดเดียว มิจังก็พบกับเพื่อนชื่อโทโมะจัง จะไปไหนหรือ ไปซื้อของ แม่ให้ไปซื้อนม ฮ่า โทโมะจัง โทโมะจังตกใจจนตาโต ไปคนเดียวหรือ ใช่ ฮ่า โทโมะจังทำตาโตยิ่งกว่าเก่า แล้วก็จากไป
ตาโต ตาโตแบบว่า
มิจังเดินมาถึงทางลาดขึ้นเนิน ร้านขายของอยู่บนเนิน อยู่บนยอดเนินนี้เอง เวลาไปสวนสาธารณะกับแม่จะผ่านทางนี้เสมอ วิ่ง
เอ้ย
มิจังบอกตัวเอง
เต้ร้อง
พร้อมกับก้าวเท้าออกวิ่งทันที ป้าบ
บ้า
มิจังสะดุดก้อนหินล้มลง เพราะความรีบร้อน เงินเหรียญหลุดมือกลิ้งไปตามพื้นถนน ขาก็เจ็บ แขนก็เจ็บ
หมาเห่า
แต่มิจังเป็นห่วงเงินเหรียญจึงกัดฟันลุกขึ้นยืนมองหา
มีเสียงกระดิ่ง
เงินเหรียญหนึ่งตกอยู่ริมถนน แล้วอีกเหรียญอยู่ไหนล่ะ
นั่นไง นั่นไง
มิจังเดินวนไปวนมา อยู่นี่เอง เหรียญเงินส่องประกายวาววับอยู่ใต้ใบหญ้า เมื่อพบทั้งสองเหรียญแล้ว มิจังจึงวิ่งขึ้นเนินไปด้วยความดีใจ
แต่เจ็บขาลึก
พอแล้ววันนี้บุหรี่ก็มา
แม่ก็เก็บเอามือปุ่มขาไว้แล้วก็จะอยู่ก็เก็บ
ร้านขายของไม่มีใครอยู่เลย มิจังลุกสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดก่อนจะตะโกนว่า ซื้อนมกล่องหนึ่งค่ะ แม้จะตะโกนออกมาจนสุดเสียง แต่เสียงของมิจังก็ดังนิดเดียว ไม่มีใครออกมาเลย
พ่อพ่ออยู่ในบ้านไง
ป่าว่างสมิธ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีเสียงคนกระแอมอยู่ข้างหลัง มิจังหันไปเห็นลุงใส่แว่นดำยืนหน้าถมึงทึง
นั่นไงมือป่ะ
บุหรี่
ดูดิมือคุณป่ะ
ลุง ลุงแว่นดำตะโกนเสียงดังอย่างดุดัน เสียงกุกกักกุกกัก ออกมาจากหลังร้าน แล้วป้าเจ้าของร้านก็โผล่ออกมา
บุหรี่
มือยังเช็ดผ้ากันเปื้อนไม่หยุด ค่ะค่ะ บุหรี่เหรอคะ ลุงแว่นดำรับบุหรี่จากป้า แล้วก็จากไป
ไม่จ่ายเงินเลยเหรอ ไม่จ่ายก็ได้
แม่อุ้มน้องรออยู่ และโบกมือให้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม
จ๋า
ใส่กางเกงด้วยดูใส่กางเกงด้วย เหมือนตุ๊กตาเลยอะ
ใส่ตาใส่กา
ไม่